ทุกคนทุกคนขับรถดึกๆแบบนี้มาฟังเรื่องเบลอๆของฟูดีกว่า
เรื่องเหยียบคันเร่งอัปป่ะบรือ บรือ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเบลอๆแบบสยองอ่ะโอ้สยองที่คนชอบไปเดินกันเยอะๆอะนะ
นั่นมันสยาม
หาสยามที่เวลาคนผมยาวเอามือปัด
นั่นมันสยาย
สยายแบบหนังสือนวลนางอะนะ
นั่นมันสยิว
ทำไมพี่สาวตั้งใจฟังบ้างหรือเปล่าเนี่ย
เอา
ไม่ฟังไม่เล่าแล้วนะ
จะเล่าก็รีบๆเล่าเถอะ
ก็นั่งมันมาอยู่ว่ามันมีอาถรรพ์ของพันศพอยู่
ฮะมัมมี่เหรอจ๊ะ
คนละพันแล้วหมายถึงที่ตรงเนี้ยเคยมีคนตายเป็นพันๆศพยังไงล่ะ
เฮียนมาก
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
จริงเฮียนมากเพราะว่าเมื่อก่อนเคยมีนางรำที่ผิดหวังในชีวิตมาผูกคอตายที่ต้นไม้ริมถนนนางรำที่เขาเอาเมล็ดข้าวไปเพาะในแปลง
นั่นมันนาดำ
อ๋อ
ค่ายนี้ดังจ้ะค่ายนี้ดังยงเคยดูหนังค่ายเขาเรื่องฮอแมว
นั่นมันนาดาว
ที่เป็นดาราคิวสิบสองมิติ
นั่นมันนาฐาน
นี่พี่สาวไม่ฟังเลยใช่ป่ะ
เอานี่ต่อไปนี้ใครไม่ตั้งใจฟังนะลงจากรถไปเลย
ฟังฟังฟัง
ฟัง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 ทีนี้เขาก็ทำศาลเจ้าให้ผีนางรำอยู่อ๋อศาลเจ้าที่มัน
อะไรยังไง
เออเปล่าหลังจากนั้นพอมีใครขับผ่านมาก็จะเห็นเธอลอยลำอยู่กลางถนนคอยจองเวรผู้คนที่ขับผ่านไปมาจองเวรที่เป็นผู้นำเกาหลีเหนือนะว้ายเห็นสุดๆฮะ
เปรตปะ เปรตปะ
ไม่ก็บอกว่านางรำนางรำ
เฮ้ยยังจะมาอีก
พูดก็พูดเถอะนะเมื่อเช้าตอนเราจะขับมาเส้นนี้พระท่านทักผม
เฮ้ยสาธุเออท่านทักว่าไงบ้าง
ทักว่าสบายดีไหม
ฮะ
ทักไงว้ายแล้วถนนเส้นนั้นก็ถูกปิดตายเอากลวยกั้นไว้ไม่ให้คนผ่านอีกเลย
โชคดีจังเลยจ้ะ
เฮ้ยตกใจหมด
แต่ไม่เป็นไรเพราะโฟเอากลวยออกแล้ว
หา
ก็เราต้องไปเส้นนี้ไม่เอากลวยออกจะไปยังไงอะ
เฮ้ยนี่สรุปที่เล่ามาเนี่ยหมายถึงถนนเส้นนี้หรอกเหรอฮะ
เอามา
พี่เส้าจ้ะดูสิข้างหน้ามีคนใส่ชุดลิเกเต้นด้วยจ้ะจอดให้ติ๊บไหมจ้ะ
หาเฮ้ยไอ้บ้านั่นมันไม่ใช่ชุดลิเกนั่นมันชุดนางรำ